ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ่อกับผมนะฮะพี่จ่าสำหรับมื้อนี้บ่ต้องอย่างมากมายดอกครับผมนะกะ หน้าไปได้อัน อันเอี่ยงกะละอันหน่อไม้นะครับแกงหน่อไม้ปิ้งหนูมื้อนี้โอ้พอดีฝนตกหนักนะครับสองสามมื้อมาเนี่ยฝนตกหนักน้ำท่วมนาครับผม นี่ หนูมันอพยพ <laughs> หนูอพยพพี่น้อง เนี่ยหนูอพยพมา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 แล้วก็ได้กินแจ่วปลาแดก ไม่ต้องอหย่างมากมายหรอกพี่น้อง โอ้ จำแจ่วก่อน อืม ว่าพื้นความมันนะ หอม หนูธรรมชาตินี่หอมอีหลี อันนี้ผมหมักแบบสูตรตามใจนะ ใส่ข้าวปลาแดก ไม่ต้องฟังความกรอบ อืม ว่าเพื่อนหนูนี่ผมมักแบบปิ้งแบบแห้งๆเลยพี่น้อง ผมเคยกินแต่แบบนี้ไหม ปิ้งถ้าปิ้งพอสุกเนี่ยผมกินไม่ได้นะครับผมบอกเลยนะ มันต้องปิ้งแบบแห้งๆเลยนะ <laughs> เนี่ยผมมักผมมักกินแบบนี้ มันก็ว่าคือเป็ดคือไก่นะพี่น้องนะ เป็ดไก่ก็สิเป็นอีกความรู้สึกนึง <laughs> แต่ว่านี่ก็เป็นอีกความรู้สึกนึงนะ โอ้ ป้าโถพี่น้อง <coughs> บักพริกแล่นต่ำคอมันเนี่ยโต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  ปิ้งหนู เดี๋ยวเจ้าหัว ไม่ต้องอย่างมากมายหรอกนะครับเป็นหนูนาแท้ๆหนูนาจากนาเลยก็แล้วกัน นะฝนตกสองสามมือมันเนี่ยน้ำมันท่วม น้ำท่วมนาแต่ว่ามันที่ท่วมบ่โดนดอกพี่น้องนะครับท่วมพอให้มันอ่าเฮ้ยว่าเนี่ย น้ำมันล้นนะครับน้ำล้นตะลิ่งนะครับมันระบายบ่ทันก็บ่ต้องอย่างมากมายดอกเอาพี่น้องเอาละนะครับเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนกับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจังไหนก็ต้องขอบคุณก็ครับผม ขอบคุณพี่น้อง สู่หูทุกคนนะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจจริงนะครับ ถ้ามีเวลานะครับจะพาพี่น้องเฮ็ด เมนูนะครับแต่ละเมนูกับ ข้างล่างนะครับคอมเมนต์มาเลยก็แล้วกันอยากให้พี่จ่าเฮ็ดเมนูหนึ่งขอเป็นเมนูทางภาคอีสานเลยก็แล้วกันเด้อพี่น้องนะครับนะ พี่น้องที่ขอเมนูทางภาคอื่นก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายนะครับเพราะว่าผมเฮ็ดบ่เป็นนะครับผมบอกไว้เลยนะถึงอาจจะเฮ็ดเป็นผมก็ มันก็อาจจะบ่แซ่บ <laughs> นะเว้าตามตรงรถนะครับมันอาจจะบ่แซ่บนะครับก็บ่ต้องอย่างมากมายดอกแต่ว่าทางอาหารอีสานก็ ก็พอเฮ็ดเป็นนะครับก็พอเฮ็ดเป็นนะครับพอเฮ็ดเป็นพอแล้ว พอเฮ็ดแล้วเจ้าของแซ่บครับผมนะครับก็เอาพี่น้องแล้วนะครับแดดฮ้อนฮ้อนเอาแล้วเนี่ยโอ้ ย่านแม่นมันซัดลงมาอีกอยู่ผมว่าอาจจะบ่มุมใบส่งใบสามหรอกผมว่าซัดลงมาอีกแน่นอนนะครับนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ